วิธีที่จะทำให้คู่ของคุณติดคุณ รักคุณ ให้เกียรติคุณ คลั่งคุณ ไม่ว่าใครจะมายื่นความสัมพันธ์ แต่คุณอยู่ในใจของเขาเรียบร้อยแล้ว คุณอยู่ในพื้นที่หัวใจของเขาเรียบร้อยแล้ว วิธีคือในแต่ละวันนะคะเวลาที่คุณเข้าไปอยู่ในใจเขาได้ในแต่ละวันน่ะ คุณสร้างความรักยังไงกับเขา การเป็นของคุณ วาจาของคุณ การแสดงออกของคุณ พลังงานของคุณ พลังงานสายน้ำไหม พลังงานความปลอดภัยไหม แบบเนี้ยการใส่ใจซึ่งกันและกันนะคะ คือถ้าคุณให้อะค่ะ คุณให้กับคนที่เขารักคุณอะยังไงเขาก็ให้ตอบ ยังไงเขาก็ต้องใส่ใจ ยังไงเขาก็ต้องดูแลนะคะ แต่มันอยู่ที่แต่ละคนมันไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง การเป็นของแต่ละคน นิสัยของแต่แต่ละคนมันไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง แต่ในแต่ละวันอ่ะ อันนี้คือสำคัญมาก การสร้างที่คุณสร้างให้กับเขา อ่า การโอบกอดกัน การพูดจาดีๆให้กัน การให้กำลังใจกัน การให้คำหวานกัน เนี่ยมันเป็นพลังงานที่ มันเชื่อมหากันเป็นพลังงานที่ดี เนี่ยในแต่ละวันคุณสร้างความรักแบบเนี้ย มันจะทำให้เขาติดคุณว่าเอ้ยคนคนเนี้ยไม่เหมือนใคร คนคนเนี้ยเป็นของหายาก เนี่ยคือพลังงานที่คุณส่งให้เขาทุกๆวัน คุณไม่ใช่เป็นพลังงานที่ระแวง สงสัย เอ๊ะทำไมเขาตอบฉันช้าช้าจังเลย เอ๊ะทำไมอย่างงู้นอย่างนี้ ไม่ต้องเอ๊ะค่ะ ยิ่งเอ๊ะเขายิ่งจะหายไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจว่า เฮ้อ เข้าใจในการเป็นของเขาว่าเขาเป็นนิสัยแบบนั้น เราเป็นนิสัยแบบเนี้ย ถ้าคนคนนั้นอ่ะ คุณรู้ว่าเขารักคุณจริงๆนะ แล้วคุณก็รักเขาจริงๆอ่ะ เข้าใจไหม เขาจะแสดงออกให้คุณเห็นจริงๆ ถ้าคนที่รักกันอะค่ะ เขาจะให้เกียรติคุณ แล้วเขาก็จะเห็นคุณอะมีค่า เขาก็จะเห็นคุณ เขาจะไม่หายไปไหนหรอก คนรักกันเขาจะไม่มีทางหายไปไหน โอเคไหม คือถ้าหายเงียบไปเลยน่ะ คือไม่ใช่ แต่ถ้าคนรักกันอะ เขาจะติดต่อสื่อสารมา โอเคไหม จะทำให้เขาติดคุณได้คือการที่ ในแต่ละวัน การสร้างความรักของคุณ การเป็นของคุณ การกระทำของคุณ รอยยิ้มของคุณ การให้เกียรติกัน การให้ค่ากัน เนี่ยสำคัญมาก เป็นกำลังใจให้ทุกความสัมพันธ์ค่ะ โค้ชน้ำฝนสอนเทรนจิตเรื่องความรัก